ครับเรียนเชิญท่านต่อไปนะครับ ตัวแทนของฆราวาสนะครับ ได้ถวายสักการะนะครับ แด่ พระเดชพระคุณพระครู อมรบุญวัฒน์นะครับ เจ้าคณะอำเภอนาโพธิ์ครับเรียนเชิญคุณแม่อุบลเงียนไทยสงฆ์นะครับ ตัวแทนฝ่ายฆราวาส
พระครูอมรบุญยวัฒน์เจ้าคณะอำเภอนาโพที่เคารพยิ่ง เรียนท่านอุดมปานสุขสาร ปลัดอาวุโส อำเภอนาโพ ดิฉันนางลำดวนรูไทยสงฆ์พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ หัวหน้างานการพยาบาลผู้ป่วยนอก เป็นตัวแทนอุบาสกอุบาสิกา วัดโพธิเขตปิยวนาราม รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี เจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาในวันนี้ การจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ การจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ มีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติ และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เป็นการบำรุงขวัญกำลังใจให้พุทธศาสนิกชน พระสงฆ์นิกรภายใต้พระบรมโพธิสมภาร ได้แสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ อนึ่ง วัดโพธิเขตปิยวนารามและคณะสงฆ์อำเภอนาโพ ได้กำหนดจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติในวันที่ 28 ของทุกเดือน ตลอดปี พ.ศ. 2568 รวมทั้งสิ้น 12 ครั้ง โดยวันนี้ถือเป็นการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติครั้งที่ 9 ของปี บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านอุดมปานสุขสารประธานในพิธี ได้เปิดกรวยกระทงดอกไม้ ถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และอ่านคำถวายราชสดุดี ถวายพระพรชัยมงคลตามลำดับ ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนเชิญยืนขึ้น
ขอพระราชทาน เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาส น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี และขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย พระราชกุศลธรรมจริยา จงอภิบาล รักษาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ให้ทรงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยมงคล ทรงพระเกษมสำราญ มีพระพลานามัยสมบูรณ์ ปราศจากพระโรคาพาธและอุปัทวันอันตรายทั้งปวง พระเกียรติคุณแผ่ไพศาล ทรงสถิต เป็นมิ่งขวัญหลักชัย แห่งราชอาณาจักรไทยตราบจิรัฐิติกาล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ศิลกา ดกพระภูมิบาลดุลดิเล สยามิ ไว้เส โย
ทุติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา อิสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มา ตาติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา อิสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มา วิปัตติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาศายาปริตังพุทธมังคลังวิปัตติปฏิภาหายา สัพพติ สัพพสัมปติสิทธิยาสัพพ ภยาวินาศายาปริตังพุทธมังคลัง วิปัตติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรคาวินาศายาปริตังพุทธมังคลัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ.
Āma bhante.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ
Veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye.